มาแล้วครับผม รถของรถถัง จิตเมืองนนท์นะครับ เอามาจอดที่โชว์รูมแล้ว ป้ายแดงมือเดียว ยังไม่จดเล่มลงทะเบียนเลยนะครับ วิ่งไปไกลสุดแค่ใต้พัทลุงนะครับ กลับไปบ้านนะครับ บ้านเพิ่นอยู่ทางพัทลุงบ้างถ้าจำบ่ผิดนะ เอามาก่อนอื่นทักทายกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับเมื่อวานนี้ไปซื้อรถน้ำเสียบิ๊กนะครับ แล้วก็ได้โอกาสนะครับ ขับรถของพี่รถถังจิตเมืองนนท์นะครับ เอามาขายให้หน้าโชว์รูมนะครับ ป้ายแดงออกใหม่1,200,000 บาทนะครับ ราคาซื้อเข้า1,100,000 บาท เฉพาะคันนี้คันเดียวนะครับ ซื้อเข้า1,100,000 บาท ถ้าเป็นที่อื่นนะครับ เต็มที่ 7-8 แสน แต่อันนี้ซื้อใจกันนะครับ มาดูรถเลย รถยังไม่จดทะเบียนนะครับผม รถยังไม่จดทะเบียน เพราะว่าอะไร รถเขาเพิ่งซื้อมาได้แค่ 4 เดือนนะครับ ซื้อมา 4 เดือน แล้วพี่รถถังเพิ่งได้เอกสารจดแค่ 2 วันก่อนนะครับ 2 วันก่อน พอจดเสร็จแล้วรออีก 2 อาทิตย์ถึงจะได้เล่มมานะครับผม เท่ากับว่าซื้อคันนี้ไปได้ป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับผม เป็นตัว Toyota Cross HEV นะครับ กึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับผมนะโคตรสวยเลยดูดิ ไม่แค่หมื่นเดียวเอง วิ่งอยู่แค่ 4 เดือนนะครับผม ภายในสวยกริบทำไมถึงขายล่ะครับ ยังไงดีล่ะ รวยตอบง่ายๆคือรวย รถเยอะ ขับเบื่อขายทิ้งแค่นั้นเองง่ายๆนะครับรถไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำพี่รถถังขับคนเดียวเลย ผู้ใดอยากดมกินเพลินกับมาสื่อเอาคะนี่ได้ดมกินพี่รถถังแทนแน่นอนนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับผมนี่ตัวท็อปเลยมั้งตัว H I อะไรนะ HEV เนี่ย โอ้โหโคตรสวยไฟฟ้านะครับผม โอ้โห ด้านหลังกว้างขวางมากนะครับกว้างขวางมีตัวนี้ด้วย นี่ ตัวล็อกท้าย โคตรจับโคตรจับ นี่ รุ่นนี้ไม่ต้องติดกงติดแก๊สนะครับบล็อกแม่แรงอยู่ครบโอ้ดูดิไม่กิบเลย ไม่กิบรถของรถถังจิตเมืองนนท์จอดตรงนี้แล้วครับ ใครที่ไปดูคลิปตอนซื้อนะครับ โคตรฮามันมากนะครับ หัวจนท้องกิ้วหมดป๋าหัวจนท้องกิ้วนะครับมวนกรุบสู่รถน้ำเพลิน นี่ งาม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 เลยนะครับ ใครหารถอยากรู้ประวัติมาคันนี้มีแอร์หลัง เบาะเป็นพรีเมียมสีแดง เลขไมล์10,000เดียว นะครับ สตาร์ทให้ดู สตาร์ทแล้วนะ อันนี้สตาร์ทแล้วนะ ได้ยินเสียงไหม มันเป็น HEV แล้วมันจะมี ถ้าสมมติว่าวิ่งอยู่ในระยะหนึ่งนะครับ มันจะมี charger ก็คือการชาร์จไฟนะครับ วิ่งไปสักพัก ถ้าเราวิ่งไม่ถึง 100 จะเป็นโหมด Eco ถ้าเกิน 100 จะเป็น Power จะใช้น้ำมัน ถ้า Eco ก็จะประหยัดน้ำมัน ถ้าวิ่งอยู่ระดับหนึ่งก็จะเป็น charger ชาร์จไฟ วิ่งไปชาร์จไป วิ่งไปชาร์จไปนะครับ ออปชั่นถือว่าโอ้โหคุ้มค่า คุ้มราคาจนคุณคุ้มข้าง มี เขาเรียกว่าอะไร CarPlay Android Pay นะครับ ต่างๆ ออปชั่นเยอะ พวงมาลัย multifunction พวกออปชั่นอ่ะ ก็คือป๋ายะกับบอได้มีความรู้หรอก พี่น้องอยากรู้พี่น้องกะ เบิ่งเอาตามรีวิวเอาเด้อนะครับ เขาก็สิมีรีวิวให้อยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวดับรถก่อน ดับจึ้งเดียวง่ายๆ ขับสนุกมากนะครับ คันนี้ขับสนุกมาก วิ่ง 106 ในประมาณแบบระยะเวลาสั้นๆ เหยียบได้ 106 107 แล้วอ่ะ ดูดิ หัวนน็อตเดิมหมด น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะแม้แต่ตัวเดียว อ้าว ป้ายแดงมือเดียวราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มข้างนะครับ ผู้ใดอยากได้รถของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ มาเลย ขายเพียงแค่ 110,000 บาท เอ้ย1,100,000 บาทนะครับ ใครอยากให้กำไรเท่าไหร่นะครับ ใส่มาเลย เช่นคุณจะซื้อ 1,150,000 1,200,000 ก็ได้นะครับกำไรนะครับ จาก กันคันนี้สมมุติว่า ราคาซื้อมา1,100,000คุณให้กำไรทางเต็นท์เท่าไหร่ สมมติว่าขอซื้อ 50,000 นะครับ 1,150,000 เสี่ยบิ๊กจะเติมให้อีก 50,000 เท่ากับเป็น 100,000 100,000 นั้นจะเอาไปทำบุญต่อนะครับผมอ่ะอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน ซื้อคันนี้ได้รถป้ายแดงแล้วก็ได้รถอันนี้ด้วย ได้กุศลผลบุญอ้าว FC ปายะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์ครับว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด แล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แจ๋ว